รวมรถมือสอง jk สวัสดีค่ะ รถเก๋งสายประหยัดเครื่องยนต์นิ่งๆนะคะ ทรงสวยด้วยค่ะ รถยนต์ Honda City หนึ่งจุดห้า เกียร์ออโต้นะคะ รถยนต์ปี ศูนย์เก้า คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ราคาตัดเงินสดค่ะ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ราคาจัดไฟแนนซ์ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท เพราะเขาจะมีค่าบริการเพิ่มเติมนะคะ ราคาเลยขยับขึ้นนะคะ รถสวยสภาพพร้อมใช้ไม่เคยชนไม่เคยแก๊สค่ะ Honda City หนึ่งจุดห้า เบนซินนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่น โลค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี ภายในสะอาดเรียบร้อยดี แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ภาษีพรบครบนะคะ เพลงมีฟังค่ะ เอ็ม พี สาม bluetooth ใช้งานได้ เบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัย airbag อยู่ครบ กุญแจรีโมท เอกสารพร้อม มีดิสสี่ล้อ มีเซ็นเซอร์ถอยหลังด้วยนะคะ กรณีของการจัดไฟแนนซ์นะคะ ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท ผ่อนโดยประมาณเดือนละ สามพันเก้าร้อย บาท หกสิบ งวดด้วยกัน รถอยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ สนใจสอบถามเพิ่มเติม คุยเงื่อนไขเพิ่มเติม ติดต่อโทรคุยได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยค่ะ ในวันนี้ jk ต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง jk ด้วยนะคะ หรือจะคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายกันก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะ